อ้าว
เอาออกกัน
เดี๋ยวเบิ่งยายแฝดแกงกะทิผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับผม
แกงกะทิใส่แกงกะทิใส่ขี้เหล็กแกงขี้เหล็กใส่กะทิค่ะอันนี้เครื่องปรุงค่ะนี่หมูค่ะหมูอันนี้
เอา ครับ
ขี้เหล็กค่ะ
เอาขี้เหล็กขี้เหล็กบัดนี้
ขี้เหล็กค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน บัดนี้ เดี๋ยวมาซิมเบิ่งเนาะเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาซิมดูที่เป็นยังไง โอ้ได้การพี่น้องป๊าดโธ่ พี่น้องแซ่บแซ่บครับ ได้การได้การนัวล่ะ
นี่ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปนะคะ
และใส่หมูครับ
ใส่หมูลงไปให้มัน
แกงกะทิแกงขี้เหล็กกะทิเนี่ยทำแบบบ้านๆครับผม แต่อร่อยนะครับ มื้อนี้ไม่ได้บอกเครื่องปรุงนะครับเนาะไม่ได้บอกเครื่องปรุง ก็ใส่ปรุงธรรมดาเท่าไหร่แล้วครับผมปรุงธรรมดาเราเลย เดี๋ยววันนี้เข้ามาตั้งหมูล้วนหมูจะข้าวก่อนครับผมตั้งเอาขี้เหล็กลงเนาะแม่นบ่ครับ
แม่น
ครับยายแฝดได้เป็นคนเฮ็ดนี่ครับนี่ นะครับเดี๋ยวมารอเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะนี่แหละครับตอนนี้เอาขี้เหล็กใส่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาพักก่อนจะข้าวนึงเดี๋ยวก็มาซิมครับผมบัดนี้ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราต้อง มาปรุงเครื่องอีกทีนึงเนาะครับเนาะ
สามบ้านนี่ค่ะนี่สามบ้าน
นี่แกงขี้เหล็กซ้ำนี่ก็คือ3 บ้านครับว่าซั่นพุ่นนะ
สามบ้านค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกทีนึงครับผม เรียบร้อยครับผมแกง
แกงขี้เหล็ก
แกงกะทิขี้เหล็กนะครับเนาะนี่
แกงขี้เหล็กใส่กะทิ ใส่หมู
เรียบร้อย แซ่บๆครับแซ่บๆครับผมวันนี้จบคลิปสำนีก่อนครับผมครับสู้ๆครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมแกงกะทิครับนี่
เรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ
Wow.
โอ้ยร้อยลงจีนโรงเรียนจีน เอาแซ่บๆเลยครับแกงขี้เหล็ก แซ่บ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 วันนี้แกงกะทิขี้เหล็กครับผม ครับ <coughs> เสร็จสมบูรณ์ทำแกงขี้เหล็กวันนี้ ครับผม